สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาทำเมนูยำนะครับ มีหมู มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีผัก ต่างๆ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใส่ กุ้งลงไป ตามด้วยหมูสับ แล้วก็ปลาหมึก ใส่มันลงไปครับ ใส่มันลงไป หอมหัวใหญ่ ขึ้นช่าย ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็ผักลวก เดี๋ยววุ้นเส้นเราจะเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นั้นนะครับ ใส่น้ำยำลงไป น้ำยำของเรา นี่ ราด นี่ พอไหมนี่ ใส่อีกนิดนึง ดูครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน คนคนคน เป็นตาแซ่บครับ คนครับ เดี๋ยวชิมแป๊บ อร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวขอใส่น้ำยำอีกนิดนึง นี่นะครับ ผักน้อยไป เดี๋ยวขอใส่ผักเพิ่ม คนครับ ตามด้วยวุ้นเส้น ตบท้ายด้วยวุ้นเส้นของเรา จากนั้นเราก็คนคนคนครับ คนครับ คนให้เข้ากันเลย เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง น่ากินไหม หอมมาก เป็นไงครับ ยำรวมของเรา ทำง่ายๆแค่มีน้ำยำ นี่ครับน้ำยำ ปิดตาไว้ก่อนนี่น้ำยำ อร่อยมาก นี่ ยำของเรา ดูใกล้ๆครับ กุ้งอยู่ไหน นี่ไงยำรวม พร้อมด้วยกุ้ง น่ากินมากเลย ยำรวมของเรา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่